สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เมษายน สามทุ่มสามนาทีนะครับ ขณะนี้ถ้าดูในหน้าจอก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปเยือนเอเวอร์ตันกำลังห้ำหั่นกันอยู่นะครับ เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่ม ศูนย์ศูนย์ อยู่ เอ่อ มาดูไทยลีกบ้านเราก่อนนะครับ ยี่สิบเก้า แล้วครับ นัดที่ ยี่สิบเก้า โอ้ ขอ ขอเลื่อนฉลองแชมป์ไปอีกหนึ่งนัดนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ว่าจะไปฉลองแชมป์ที่ราชบุรีไม่ได้แล้วครับ แพ้ไป สองประตูต่อสามนะครับ ไปเยือนราชบุรี แพ้ราชบุรีไป สองประตูต่อสาม ไม่เป็นไรครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์ก็รอนัดหน้านะครับ นัดหน้าเนี่ยเจอหนองบัวพิชยะ ที่ช้างอารีนาก็เปิดบ้านฉลองแชมป์ได้เลยมั้ง ก็เลื่อนการฉลองแชมป์ไปอีก สามสี่วันนะครับ ไปว่าวันพุธเฮ้ยวันที่ สามสิบ หรือเปล่า วันพุธหรือว่าอย่างไรนี่แหละ เดี๋ยวแอดมินดูตารางคร่าวๆให้ก่อนนะครับ ดูตารางคร่าวๆนะครับ ในนัดสุดท้ายเนี่ย บุรีรัมย์จริงๆมันต้องเตะพร้อมกันนะ บุรีรัมย์เนี่ยน่าจะมี คิว เอ ซี แอล ดังนั้นเป็นหน้าที่ของ อ่า บี ยู นะครับ บี ยู เนี่ยต้อนรับไปเยือนนะ ไม่ใช่ไปต้อนรับเนี่ย ต้องไปเยือนประจวบ โอ้เป็นทีมสามอ่าวเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้แน่ๆเลย เพราะว่าถ้าไปทีมสามอ่าวเนี่ย อย่าไปยุ่งกับเขาครับ พี่เตี้ยจัดเต็มอยู่แล้วครับทางนั้น อืม เป็นหน้าที่ของ บี ยู ครับ ต้องเอาชนะให้ได้ก่อน บุรีรัมย์จะเตะนัดสุดท้ายวันที่ สามสิบ เลยนะครับ วันที่ สามสิบ เมษายนเลยนะครับ อ่า ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ก็เลื่อนฉลองแชมป์กันไปก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวประจวบเป็นผู้ให้คำตอบนะครับอ่า ทางพี่เตี้ยจะเป็นผู้ให้คำตอบ เพราะว่าถ้าเจอหนองบัวเนี่ย อ่า มีความเชื่อลึกๆว่าบุรีรัมย์น่าจะเอาชนะหนองบัวได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็นัดนี้ก็ อืม ก็ซึมๆไปนิดนึงหน่อย เพราะว่าไม่ได้ฉลองแชมป์ แพ้ราชบุรีไป สามประตูต่อสองนะครับ เป็นทีมเยือนหน่อย สุโขทัยนะครับ คู่ที่สองเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ สามประตูต่อสามนะครับ ก็ทำให้แหมก็เชียงรายก็แอดมินก็ยังเชื่อเชื่ออยู่ในลึกๆไม่น่าจะมีอะไรนะ เออก็จริงๆครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเชียงรายเนี่ยประสบปัญหาหลายอย่างนะครับ ปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม หรือว่าลดขนาดของทีมเอ่ยนะครับ สุดท้ายมายืนอยู่ในท็อป สิบ ของตารางได้นะครับ แทบจะแหมสมศักดิ์ศรีเป็นกับทีมใหญ่เลยครับ อย่างเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ เชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเลื่อนมาอยู่ที่อันดับที่เก้านะจากอันดับที่สิบนะครับ มาอยู่อันดับที่เก้านะครับ แซงอุทัยธานีกับสุโขทัยไปในที่สุดแล้วครับ สุโขทัยเดี๋ยวว่ากันวันพรุ่งนี้นะครับ จะล้างตากับเมืองทองยูไนเต็ดสักหน่อยหนึ่งอ่า นี่คือคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สามนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับนะเปิดบ้านเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดทีมที่ตกชั้นไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าก็ ขอให้โค้ชธงชัยสุโกกีสู้ๆนะครับในไทยลีกสองในฤดูกาลหน้ายังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะครับ นครปฐมยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์อ่าก็หนึ่งแมตช์ทุกทุกทีมนั่นแหละ ก็จะฝากผลงานไว้ที่ไทยลีกหนึ่ง แล้วก็ลงไปไทยลีกสองสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ เอาไปว่ากันใหม่นำทีมขึ้นมาใหม่นะครับอืม คู่สุดท้ายนะครับ บี จี นะครับ บี จี อ่า บี จี เนี่ยพบกับ อ่า แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แอดมินไม่แน่ใจนะครับเปลี่ยนสนามเหย้าเยือนกันหรือเปล่านะครับก็ เอาสรุปง่ายๆก็คือแพ้แบงคอกยูไนเต็ดไปหลุดลุ่ยนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็สนามที่ธรรมศาสตร์ จะใช้นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับก็ ฤดูกาลหน้าก็ไปว่ากันนู้นที่ True บี จี Stadium นะครับอาจะเป็นรังเหย้าของแบงคอกร่วมกันกับ บี จี ปทุมนะครับ ก็ เก็บสามแต้มไม่ได้ก็เป็น หน้าที่ของ ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะทีเนี้ยจะต้องเอาชนะหนองบัวพิชยาให้ได้เพื่อเป็น the winner ในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นหน้าที่ของ พี ที ประจวบที่จะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรถ้าหากว่า พี ที ประจวบเอาชนะ B บี ยู ได้ในในนัดสุดท้ายเนี่ย ก็จะทำให้ บี ยู เนี่ย ไม่ได้แชมป์ ดังนั้น ความศรัทธามันก็จะไปอยู่ที่ เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่า พี ที ประจวบเนี่ยทำให้ แฟนบอลเนี่ยสุดยอดเลยอะไรประมาณนี้เออมันมันโมเมนตัมมันจะออกเป็นไปในแนวนั้นนะเพราะเพราะว่า ใครๆก็ ก็ต้องอยากเอาชนะทีมที่ที่จะประสบผลสำเร็จอยู่แล้วอะไรประมาณมีลุ้นอยู่แล้วเนี่ยเออหักเหลี่ยมซ่าอะไรประมาณนี้เชียร์ประจวบครับนะเชียร์ประจวบ ก็ลุ้น บี ยู เช่นกันว่าให้เอาชนะประจวบให้ได้ที่ซาบอ่าวสเตเดียม ส่วน บุรีรัมย์เนี่ยจะไปฟาดแข่งกับหนองบัวพิชยะนี่คือนัดสุดท้ายในวันที่สามสิบคือสิ้นเดือนของ เอ่อของเดือนเมษายน ที่ช้างอารีนาสเตเดียมคงไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ บุรีรัมย์น่าจะสามารถเอาชนะหนองบัวได้นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็ถล่มกันมากันอย่างว่า ว่ากัน สามประตูขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับต้องไปดูใน history ในการแข่งขันนะครับ นี่คือผลการแข่งขันล่าสุดนะครับ บี จี ก็แพ้ให้กับ Bangkok United ไป สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เรามาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับเอาก่อนดูตารางคะแนนเดี๋ยวเอา ผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ระยองนะครับจะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับตามด้วยหนองบัวนะครับจะพบกับการท่าเรือ อุทัยธานีนะครับ พบกับเมืองทองแล้วก็นครราชสีมาสวัสดิ์แคจะพบกับ บี พี ที ประจวบนะครับต่อพิฆาตนะครับในวันพรุ่งนี้ ครับอ่ะเรามาดูตารางคะแนนกันเลยก็แล้วกันครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับล่าสุดนะครับจบนัดที่ ยี่สิบเก้า ประจำวันเสาร์เรียบร้อยแล้วครับก็เรามาสรุปผลกันเลยนะครับบุรีรัมย์ยังไม่แชมป์ครับยังไม่แชมป์นะครับนำห่างแบงคอกยูไนเต็ดด้วย คะแนนฉิววิวเลยครับหก หนึ่งแต้มนะครับหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับณขณะนี้แพ้สองนัดรวดแล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ก็เตะเท่ากันนะครับยี่สิบเก้านัดมีหกสิบหกแต้มนะครับนัดหน้าแบงคอกเนี่ยจะไปเยือน พีทีประจวบนะครับบุรีรัมย์จะไปเยือนหนองบัวพิชยะต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับ ก็อยู่ที่แบงคอกนะครับต้องเอาชนะพีทีประจวบให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปว่ากัน อีกทีหนึ่งเสียดายและไม่ได้เตะพร้อมกันนะครับเนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันของ พีเอ บุรีรัมย์เนี่ยตรงกับเอ่อ เอ ซี แอล ซะอย่างเงี้ยครับ กับอันอาลีนะครับที่ซาอุดิอาระเบีย ก็เลยต้องเลื่อนไปวันที่สามสิบเมษายนนะครับเสียดายมากๆเลยครับเสียดายมากๆถ้า ถ้าหากว่า เตะพร้อมกันเนี่ยรสชาติมันจะต่างกันเลยครับมันจะต่างกันเลยเนี่ยฝากให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ พรีเมียร์ลีกหรือว่าไทยลีกคณะกรรมการนะครับ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในฤดูกาลหน้านะครับเพื่อรสชาติและก็ ความมันของฟุตบอลมันจะเกิดขึ้นนะครับผม ส่วน บี จี ปทุมนะครับแพ้นัดนี้นะครับมีอยู่ห้าสิบสองแต้มนะครับ ราชบุรีนะครับอขอชมเชยนะครับมีสี่สิบเก้าแต้มหลังจากหัก บุรีรัมย์ได้ในนัดนี้สามประตูต่อสองในบ้านนะครับเนี่ยความมันบังเกิดแล้วก็ศรัทธาในเจ้าบ้านในสุดยอดเลยครับแฟนบอลในรักในราชบุรี โค้ชโย่งนะครับเป็นคนทำทีมแหมวรวุฒิศรีมาคะเนี่ยแอดมินเห็นแล้วอ่าเพิ่ง ตอนแรกก็เอ๊ะโค้ชโย่งหายไปไหนหายไปไหนไม่ได้ลงลึกถึงตัวโค้ชสักทีหนึ่งเวลาดูผลฟุตบอลอ๋อ พี่โย่งมาอยู่ที่นี่นี่เองราชบุรีน่าจะอยู่นานแล้วแหละ แล้วก็แอดมินก็เป็นแฟนส่วนตัวของพี่เตี้ยเราก็จะรู้จักพี่เตี้ยพี่เตี้ยพี่เตี้ยประจวบนะครับประจวบ เอฟ ซี อยู่อันดับที่ห้านะครับสี่สิบสามแต้ม การท่าเรือนะครับโค้ชโชคนะครับมีสี่สิบสองแต้มนะครับก็ดูแนวโน้มนะครับว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยทางโค้ชกาม่านะครับเข้ามาส่องการท่าเรือที่แพสเตเดียมบ่อยๆอาจจะมาคุมที่การท่าเรือก็ได้นะครับนะรอติดตามรับชมอีกทีนึง แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับอันดับที่เจ็ดมีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มตามด้วยลำพูนวอริเออร์นะครับวันนี้เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับ ก็มีอยู่สามสิบหกแต้มเชียงรายเช่นกันนะสุดมันครับวันนี้เสมอ สามประตูต่อสามนะครับก็ เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับมีสามสิบหกแต้มอุทัยธานีเดี๋ยวลงฟาดแข่งกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับวันพรุ่งนี้มีสามสิบห้าแต้ม สุโขทัยนะครับมีสามสิบห้าแต้มนะครับเนี่ยดาร์บี้แมตช์กับทาง เชียงรายนะครับอืม แล้วก็นครราชสีมา เอฟ ซี นะครับมีสามสิบเอ็ดแต้ม ระยองนะครับมียี่สิบเก้าแต้มหนองบัวพิชยะยี่สิบเจ็ดแต้มตามด้วยนครปฐมยูไนเต็ดยี่สิบสามแต้มแล้วก็ขอนแก่นนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับนี่คือทั้งหมดของของวันเสาร์นี้ครับ ไทยลีกหนึ่งนะครับติดตามรับชมกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับบุรีรัมย์ยังไม่แชมป์นะครับบุรีรัมย์ยังไม่แชมป์แต่ว่าในสิ้นเดือนนี้ คาดว่าหากไม่ ติดอะไรนะครับเจอหนองบัวพิชยะเพียงแค่เอาชนะได้ก็น่าจะไม่น่ามีอะไรนะครับออยู่ที่แบงคอกนะครับจะสร้างความมันความเร้าใจต้องเอาชนะ ประจวบต่อพิฆาตของพี่เตี้ยให้ได้ก่อนแล้วค่อยไป ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไปนั่งลุ้นผล ระหว่างบุรีรัมย์กับ หนองบัวอีกทีหนึ่งในในวันที่สามสิบนะครับผมยังไงต้อง เชียร์ทางแบงคอกนะครับให้คว่ำ พีทีประจวบให้ได้นะครับนะไปเยือนด้วยนะครับนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสุดมันครับสุดมันนะครับอ่าสวัสดีครับ